อุบัติเหตุแน่นอนว่าช่วงนี้เราพบบ่อยมากข่าวต่างๆค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องราวของเมื่อช่วงเวลาตีสามของวันนี้เลยนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับที่กระบะซิ่งค่ะ แล้วพุ่งชนท้ายรถขยะ อัดพนักงานเก็บขยะดับคาที่เลยค่ะ เกิดเหตุนะคะ รถกระบะคันหนึ่งค่ะ ขับมาตามถนนพหลโยธินขาออกก่อนถึงวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร ลักษณะขับมาอย่างรวดเร็วค่ะ อยู่เลนขวาสุด จากนั้นเปลี่ยนมาเลนกลางและขยับเข้าไปที่เลนซ้ายสุด ก่อนจะชนท้ายรถขนขยะเข้าอย่างจังค่ะ โดยมีเจ้าหน้าที่กำลังยืนคัดแยกขยะอยู่บริเวณท้ายรถด้วย ส่งผลให้เจ้าหน้าที่รายนี้นะคะ เสียชีวิตค่ะ หลังเกิดเหตุค่ะ ตำรวจสน.บางเขน แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลภูมิพล และอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ บริเวณสถานีรถไฟฟ้ากรมทหารราบ สิบเอ็ด ค่ะ ที่เกิดเหตุนะคะ พบรถกระบะไททันสีดำค่ะ พระนครศรีอยุธยา จอดอยู่ริมถนนช่องเลนซ้ายสุด สภาพด้านหน้ารถนะคะ พังยับเยินเลยค่ะ กระจกแตกด้วยนะคะ คนขับรถกระบะทราบชื่อก็คือนายถาวรชาวโพค่ะ อายุ สี่สิบห้า ปี ได้รับบาดเจ็บสาหัสติดอยู่ภายในรถ กู้ภัยนะคะ ต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่างเพื่อเปิดประตูรถ แล้วก็นำตัวคนขับรถออกมาค่ะ เพื่อส่งโรงพยาบาล ด้านท้ายรถขนขยะนะคะ ก็เป็นรถของสำนักงานเขตบางเขน ซึ่งที่ท้ายรถก็พบผู้เสียชีวิตหนึ่งคนค่ะ ทราบชื่อคือนายบิ๊กนะคะ อายุ สามสิบเอ็ด ปีค่ะ เสียชีวิตคาท้ายรถกระบะ อีกทั้งขาข้างซ้ายก็ขาดด้วยค่ะพี่ส้ม
อืมค่ะ
จากการสอบถามนะคะ คนขับรถขยะก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุค่ะ ก็กำลังจะจอดรถอยู่ แล้วก็กำลังจะดึงเบรกมือไว้ ส่วนพนักงานเก็บขยะคนนึงก็ไปเก็บขยะภายในซอย ส่วนนายบิ๊กเนี่ยก็เป็นพนักงานเก็บขยะอีกคนค่ะ กำลังยืนคัดแยกขยะบริเวณท้ายรถ จากนั้นนะคะ รถกระบะดังกล่าวก็พุ่งชนเข้าอย่างแรงเลยค่ะ ทำให้รถขยะถลายไปไกลถึงด้านหน้า ทั้งๆที่ดึงเบรกมือไว้แล้ว โดยนายบิ๊กค่ะ ซึ่งเป็นผู้เสียชีวิตเพิ่งมาทำงานได้แค่เพียงหนึ่งเดือนเท่านั้นค่ะ หลังจากหยุดไปสามวันเนื่องจากมีอาการเจ็บขา แล้วก็เพิ่งกลับมาทำงานวันนี้เป็นวันแรกด้วยค่ะ เบื้องต้นนะคะ ทางตำรวจสน.บางเขนก็ได้ประสานให้ทางโรงพยาบาลภูมิพล ตรวจเลือดนายถาวร ซึ่งเป็นคนขับรถกระบะ เพื่อตรวจแอลกอฮอล์อีกครั้งหนึ่งค่ะ เนื่องจากขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยทำการช่วยเหลือ ได้กลิ่นแอลกอฮอล์โชยมาจากตัวของคนขับรถกระบะคันดังกล่าว ก็เลยมีการแจ้งข้อหาดำเนินคดีต่อไปค่ะ
ก็
อืม
เป็นความสูญเสียนะคะทำงานอยู่ดีๆเลยนะ
ใช่ค่ะ ก็โดน
แล้วก็มาเจอเรื่องราวแบบนี้ อุบัติเหตุแบบนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้แหละนะคะ ที่ว่าอาจจะมีการดื่มสุราหรือไม่อย่างไรนะคะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าได้กลิ่นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ออกมา
ค่ะ กลิ่นแอลกอฮอล์ใช่
อันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องมาติดตาม โอ้มีเรื่องราวต้องปักหมุดให้ติดตามกันเยอะแยะมากมายนะคะ
ค่ะ